มาฟัง น้องลิซ่าเผยทำโพลแดนซ์บ่อยจนมือเป็นแผล เปลี่ยนท่าเหนื่อยสุดจากโซล ด้านบลิ้งขอน้องลิสแต่งงานเจอคำตอบแบบนี้ สมาชิกแห่ง BLACKPINK ค่ะกำลังเปิดฉากทัวร์รอบโลกวันพิงค์เปิดฉากการแสดงแรกที่กรุงโซล ล่าสุดค่ะ สมาชิกได้ทำการแสดงที่ชิคาโกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว Day One สมาชิกทุกคนก็ทำอย่างเต็มที่นะคะ หอที่ชิคาโกก็คือยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก เสียงกรี๊ดดังสนั่นทั่วชิคาโกค่ะ เช่นเคยค่ะเมื่อการแสดงโซโล่ของน้องลิซ่านะคะ ฝรั่งที่ชิคาโกค่ะเรียกลิซ่าลิซ่าลิซ่าดังกันทั่วหอ น้องทำการแสดงเต็มที่เต็มไปด้วยพลังทุกครั้งค่ะ ส่วนบลิงที่ชิคาโกนะคะ ก็ส่งเสียงกรี๊ดดังกระหึ่มเต้นร้องเพลงนะคะ ไปกับสมาชิก กับการแสดงนี้นะคะผุดให้ขึ้นแฮชแท็ก SHowstopper Lisa in Chicago ค่ะ แฟนๆ ต่างก็ออกมาชื่นชมและตื่นเต้นกับการแสดงบรอนพิงที่ชิคาโกไม่ไหว เมื่อการแสดงจบนะคะ น้องกับพี่จีซูค่ะมันไลฟ์บน Weverse มีการพูดคุยในเรื่องราวต่างๆ ค่ะ กับทัวร์ที่ผ่านมาว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หนึ่งในนั้นนะคะ น้องได้เผยประมาณว่า ในขณะที่น้องได้ทำโพลแดนซ์บนเวที เหมือนมือจะเจ็บและมีแผล ต้องจับเสาให้แน่นค่ะ เพื่อโหนเสาทุกครั้ง ฉันเต้นโพลแดนซ์บ่อยมาก มือของฉันเลยเป็นแบบนี้ เชื่อว่าการก้าวเดินที่ยากลำบากมักจะสวยงามเสมอ ฉันทำมันได้ดี แต่มันหายใจลำบากในภายหลัง ฉันทำได้ในกรุงโซลแล้วมันดูเหนื่อยมาก แล้วมีการปรับเปลี่ยนท่าให้ดูยากและเหนื่อยน้อยลง หลังจากที่น้องได้มีการเปิดเผยนะคะ แฟนๆ ก็เป็นห่วงน้องมากๆค่ะ กลัวน้องจะเจ็บแล้วมีเวลาพักผ่อนแค่ สอง วัน จากนั้นก็จะทัวร์ต่อนะคะ ก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จากที่เรารับชมนะคะ น้องก็ทำเต็มที่ทุกครั้งทุกการแสดงในแต่ละเมืองค่ะ แล้วพลัง energy ไม่มีลดเลยจริงๆ แฟนๆ จึงมองไม่ค่อยออกนะคะว่าน้องเหนื่อยแต่ก็ไม่แสดงให้แฟนๆ ได้เห็นกัน ปรบมือและชื่นชมน้องรัวๆเลยค่ะ ในส่วนของเรื่องนี้นะคะ ในขณะที่พี่จีซูได้อ่านคอมเมนต์ค่ะ ดูเหมือนว่าพี่จีซูจะเห็นคอมเมนต์ที่ว่าลิซ่าแต่งงานกับฉันนะ ก่อนที่จะหัวเราะกับน้องลิซ่าค่ะ หลังจากที่พี่ซูได้อ่านจบนะคะ น้องก็ตอบกลับอย่างสนุกสนานว่าแหวนอยู่ไหนคะ ก่อนที่จะยื่นมือออกมานะคะ ราวกับว่าพร้อมไหมฉันพร้อมแต่งงานนะ หลังจากนั้นค่ะ ทั้งสองคนก็หัวเราะคิกคักกันไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่น้องลิซ่าและพี่จีซูค่ะ มาไลฟ์สดหลังคอนเสิร์ตในชิคาโก Day One Style News ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ